สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อมื้อนี้สิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือหม้ออีแดงครับพี่น้อง ตามมาตามมาครับพี่น้องมาไปเบิ่งนำกันครับมื้อนี้สิแซ่บๆส่ำใดมาเด้อสุผู้สุคนครับผม นี่ครับ ได้แล้วครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กครับพี่น้องนี่เหนียวนุ่มครับ อยู่บ้านเพชรโพศิลานะครับพี่น้อง หรือบ้านโพศิลาครับนี่ก๋วยเตี๋ยว หม้ออีแดงครับ สาขาหนึ่งเพิ่นครับพี่น้องมาเด้อสุผู้สุคนครับ แซ่บๆนำกันตอนเที่ยงๆครับพี่น้อง ผู้ใดท่านได้กินก๋วยเตี๋ยวก็มาเด้อครับเด้อสุผู้สุคนครับนี่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องน้ำเพิ่นเข้มข้นนะครับนี่ร้านนี้ บ่ถูกบ่แพงครับ50 บาท สบายๆครับพิเศษนี่ เครื่องเน้นๆครับพี่น้องเส้นนุ่มๆ เส้นเล็กพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับสุผู้สุคนครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับไอ้ตังคือเก่าครับ
เรียบร้อย
คนขับคู่บุญครับเพิ่นมานำกันตลอดแล้วครับนี่มากินนำกันครับแซ่บๆครับแซ่บอยู่บ่ไอ้ตั้งมื้อนี้
สุดยอด
พูนครับเบิ่งพี่ตั้งครับดาราประจำช่องนี่ครับ กิน เส้นเล็กคือกันครับแบบแห้งเลยครับ แซ่บๆนำกันครับพี่น้องสุผู้สุคนแซ่บๆเผ็ดๆตอนเที่ยงๆร้อนๆครับ มาเด้อสุผู้สุคนครับผู้ใดท่านได้กินทางไกลทางไกลบ่ว่าทั้งไทยทั้งลาว FC ทุกท่านครับ ของช่องสุรศักดิ์อยู่เย็นนะครับผม มากินนำกันครับ บ่มีหยังมาฝากครับมีแต่ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละมาฝากมาต้อนพี่น้องครับ มากินนำกันครับผมมาเอาเลยเด้อครับบัดนี้กินเด้อครับบัดนี้พี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับ โซยเลยครับนี่คำใหญ่ๆครับพี่น้อง มามามาแซ่บๆนำกันครับผมสุผู้สุคนครับนี่ เอาอีกจะคำก่อนอีกจะคำอีกจะคำเพื่อพี่เพื่อน้องครับคำนี่ นี่ครับแซ่บๆครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ
จักนาที